หลังจากเราทดลองใช้โปรแกรมจำลองกับวงจรแบบง่ายๆที่เป็นวงจรแบ่งแรงดันเสร็จแล้ว ต่อไปผมก็จะแสดงให้ดูว่าเราสามารถใช้วงจรโปรแกรมนี้ในการจำลองเพื่อศึกษาวงจร RC circuit ได้เช่นกัน นะครับลำดับแรกก็ปิดหน้าต่างตัว waveform ไปเนาะ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจากวงจรแบ่งแรงดันเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น RC circuit ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ทำการลบเราใช้กรรไกรนี้นะครับ ลบ ตัว R 2 ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัว C เข้าไป อาจจะใส่ C ตรงนี้หรือกด shortcut ก็ได้นะครับ กดปุ่ม C ก็ได้ออกมาเป็นตัว C ออกมานะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมโดยใช้ปุ่ม F3 เชื่อมสายไฟซะ แล้วก็ใส่ค่า C ตัวนี้สัก 10 microsec นะครับ ในการทดลองตัว RC circuit เนี่ยเรามักจะใช้วงจรที่เป็นแหล่งจ่ายที่เป็น pulse นะครับ เพื่อดูว่า มันต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะชาร์จตัว C ตัวนี้ ได้จนถึงค่าแรงดัน ที่ต้องการใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แหล่งจ่ายไฟที่เป็น pulse นะครับ ก็คลิกขวาลงแหล่งจ่ายไฟแล้วมา advanced เลือกที่ pulse นะครับ V initial ก็คือค่าเริ่มต้นเราให้เป็น0 V on สัก 5 โวลต์ delay time ก็ไม่ต้องนะครับ T rise เราอาจจะเลือกเป็นสัก1 microsec ก็ได้นะครับ T fall 1 microsec ก็ได้ T rise T fall คือระยะเวลาที่ใช้ แรงดันใช้เปลี่ยนแปลงจาก 0 ไป 5 คือ T rise นะครับ T fall คือระยะเวลาที่ใช้จาก 0 5 มา 0 นะครับ T on ก็คือจะให้มัน on เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับค่า time constant เนาะ นะครับ ค่า time constant อันนี้คือวงจรนี้ 1K คูณ 10 microsec เพราะฉะนั้นค่า time constant ประมาณ 10 millisec นะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัว C จะถูกชาร์จเต็มที่ก็ประมาณ 5 คูณกับ time constant แล้วก็ประมาณ 50 millisec นะครับ ก็เผื่อไว้นิดนึงผมจะเอาสัก100 millisec ก็ได้ นะครับทำนองนี้เนาะก็กดโอเคไป ก็จะเห็นได้ว่าตัว หนังสือมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เราก็ทำการย้ายโดยเลื่อนมาที่ตัว move ตัวนี้นะครับ เลื่อนมันออกไป นะครับเลื่อน V1 ออกมาฝั่งนี้ด้วย นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เพื่อให้ฟิตทั้งหมดอยู่บนหน้าจอเรา นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวเงื่อนไขในการจำลอง นะครับ เพราะว่าตัว pulse เนี่ยก็100 millisec ละอันนี้คือเวลาที่มันอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อได้เห็น waveform ทั้งหมดเราก็ต้องมา เพิ่มระยะเวลา นะครับ อันนี้ก็จากตอนแรกเราใช้ 10 มิลลิแล้วก็เพิ่มเป็นสัก200 millisec แล้วกัน นะครับ กดโอเคไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด run นะครับ ลำดับแรกที่ผมมักจะเช็คก็คือดูว่า waveform เป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับ V input เราก็จะเห็นได้ว่ามี 5 โวลต์ใช่ไหมครับ on time คือ 100 millisec เนาะแล้วก็เรา simulate ถึง 200 millisec นะครับก็ประมาณนี้ waveform ถูกต้องเนาะหลังจากนั้นเราก็มาดูว่า V out หน้าตาจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นแบบที่เรา ได้ทำการเรียนมาถูกไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าที่ระยะ 0.7 คูณ time constant เนาะค่า time constant ประมาณ 10 millisec นะครับณเวลา 0.7 คูณ time constant เนี่ยค่าแรงดัน จะมีค่าประมาณ ครึ่งหนึ่ง นะครับของแรงดัน final เนาะแรงดัน final นี่ก็คือ 5 โวลต์นะครับ อันนี้ก็ลองมาดูเนาะ 2.5 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดกราฟเส้นสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินนี่คือ V out สีเขียวนี่คือ V in เพราะเราตั้งชื่อไปแล้วนะครับ 2.5 โวลต์ตัดที่ประมาณ ถ้าดูมุมซ้ายด้านล่างนะครับ จะตกประมาณ 6.8 6.9 millisec นะครับ ก็ใกล้เคียงเนาะ เพราะว่า time constant คือ 10 millisec นะครับคูณ 0.7 ก็ประมาณ 7 millisec นะครับ และอันนี้ก็ ค่าขึ้นไป 5 โวลต์ประมาณ เท่าไหร่ก็ลองไปดูเนาะ เราสามารถศึกษาเองได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถนอกจากการดูโดยเอา cursor ไปไว้ตรงบริเวณกราฟแล้วและอ่านค่าบริเวณมุมขวามุมล่างซ้ายแล้วนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งเราสามารถ คลิกเนาะคลิกซ้ายนะครับที่ V out นะครับ มันก็จะโผล่หน้าจอที่เป็น cursor มาให้เรานะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ปุ่มเลื่อนซ้ายขวา นะครับ เลื่อนซ้ายขวานี้เนาะแล้วก็ค่าต่างๆก็จะออกมา อ่านค่าให้เรา vertical อันนี้ horizontal นะครับ เราก็สามารถลองเลื่อนไปเนาะ เลื่อนไปจนถึงประมาณ 2.5 โวลต์ นะครับ แต่นี้จะเห็นได้ว่าเราเลื่อนไปแล้วมันเกินเห็นไหมครับ มันไม่มีที่ 2.5 โวลต์ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเวลาเราจำลองเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าให้จำลองทุกๆกี่วินาที นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเนาะเราสามารถคลิกขวาตรงนี้นะครับบริเวณกราฟเนี่ยเลือก Mark Data Point ได้ อันนี้ก็จะเห็นว่าจุดต่างๆเหล่านี้คือจุดที่โปรแกรมใช้ในการคำนวณ นะครับ คือระยะเวลาที่โปรแกรมใช้ในการคำนวณ เนาะเพื่อที่จะสร้าง waveform นี้ออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาเราเลื่อน cursor นะครับ อันนี้จะเลื่อนได้แค่ตามจุดที่โปรแกรมคำนวณออกมาเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันคำนวณละเอียดกว่านี้ทำได้ไหมทำได้นะครับ ก็เลือกมาที่ตรงเราต้องมาแก้ที่ไหนครับ แก้ตรงเงื่อนไขในการจำลองเนาะ นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่ามันมี maximum time step นะครับ สมมติว่าผมต้องการให้จำลองสักเท่าไหร่ดีครับ ตอนนี้จำลองเดี๋ยวนะครับขอไปดูตรงนี้ก่อนตอนนี้จำลองทุกๆ ประมาณ3 millisec เนาะ นะครับ ผมดูจากตรงไหนดูจากตรงนี้นะครับการเลื่อนของ horizontal เนี่ยจะเรียกว่าเลื่อนทุกๆประมาณ3 millisec โดยประมาณนะครับไม่ได้ต้องการละเอียดมากเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกตรงนี้จาก3 millisec ผมบอกว่าคำนวณทุกๆ 0.1 millisec ก็ได้ นะครับ หลังจากนั้นก็กด run ใหม่ นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะ ระยะเวลาเนาะ มันจะถี่ขึ้นนะครับจุด data point ต่างๆจะถี่ขึ้นก็ลองมาดูกันว่า เราตรงนี้เห็นไหมครับ ระยะเวลาที่เลื่อนเนี่ยตรงนี้มี ใกล้ 2.5 แล้วเนาะก็ประมาณ7 millisec อย่างที่เรา คาดเดาได้ นะครับแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆเหล่านี้ได้นะลองถ้าเราลองศึกษาเนาะจาก 10 millisec ผมเปลี่ยนเป็น100จาก 10 ไมโครฟาราดเปลี่ยนเป็น100 ไมโครฟาราด จะเกิดอะไรขึ้นครับ time constant มากขึ้น รูปกราฟก็จะเปลี่ยนไปเนาะก็ลองมาดูครับกด run เห็นไหมครับ ตอนนี้ค่า time constant จาก 10 millisec เป็น 100 millisec แล้วถูกไหมครับ เนาะเพราะค่ามันมากขึ้น 10 เท่านะครับก็จะเห็นได้ว่าอันเนี้ย ที่ 100 millisec เนี่ยมันยัง ตัว C ตัวนี้ยังถูกชาร์จไม่ถึงค่าแรงดันสุดท้าย นะครับอันนี้ก็ประมาณแค่ครึ่งเดียวเนาะก็คือประมาณ 3 โวลต์นะครับนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้เนาะถ้าเราต้องการศึกษาเราอาจจะบอกว่าถ้างั้นผมเปลี่ยน ตัว pulse ให้มันนานขึ้นก็ทำได้ นะครับก็เข้ามา ตรงนี้เนาะ นะครับถ้าใครเขียนโปรแกรมเป็นก็อาจจะบอกว่าตรงนี้เปลี่ยนไปสัก300 millisec นะครับแล้วตรงนี้เราก็จำลองนานขึ้นอาจจะ500 millisec ก็ได้ แล้วก็ลอง run ดูใหม่ นะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยก็ยังขึ้นไปไม่ถึง5โวลต์เลยถูกไหมครับ ตรงนี้เนาะก็ใช้โปรแกรมเนี่ยในการทำความเข้าใจวงจรที่เราสงสัยอะไรต่างๆแล้วเราก็มาปรับค่าต่างๆเพื่อทำการศึกษาดูว่าปรับแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับผมต้องบอกว่า ตัวโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรี นะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อการศึกษาพวกเราด้วยเลยอยากให้ลองฝึกลองใช้กันดูนะครับ